อะค่ะก็เป็นไงคะวันนี้มารอบสื่อแล้วความรู้สึกหนังเราเปิดเออเขาเลย
ตั้งแต่วันถ่ายทำจนวันนี้เลยเออ
teaser ไปละเออ
จะได้ฉายละ
ตอบเลยใช่ป่ะฮะ
ค่ะ
ค่ะตอบเลยตอบเลยใช่
<laughs> ตอบเลยค่ะ
โหตื่นเต้นมากเลยฮะตื่นเต้น เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นฮะเมื่อคืนทักหาน้องๆทุกคนผมพูดจาไปแบบซาบซึ้งมากเลยฮะ
ว่า
ไม่เหมือนกันฮะแต่ละคน แล้วก็ เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่โหแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยฮะมันรู้สึกว่า เหมือนผมก็ทำ กันเงียบๆกันอยู่แค่นี้แล้วจนถึงวันนี้มัน โหมันดูมีคนแบบ ให้ความสนใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้น
เออ เออครับ
ค่ะ อ่ะโทรหาไปโทรหาโทนี่ว่าไงบ้างคะ
โอ้ยยาวครับ ซึ้งเลยตอนนี้ตอนนี้บอกซึ้งเลย
เป็น paragraph
ซึ้งเลยครับ
โทรตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ไม่พิมพ์ไปฮะพิมพ์ไปพิมพ์หาทุกคนฮะ
เหมือนเขียนจดหมายอะค่ะ
ใช่ใช่ฮะ
ไม่เขียนจดหมาย
เอาเป็นว่าก็คือตื่นเต้น
อยากอยากบอกน้องๆอยากบอกความรู้สึกน้องๆก่อนที่หนังมันจะเข้าอะฮะครับ
ว่าว่าแบบเราเยี่ยมมากเลย
ว่าแบบขอบคุณทุกคนอย่างเงี้ยฮะแบบผมผมดีใจมากที่แบบทุกคนเป็นส่วนหนึ่งใน ในเรื่องเพื่อนไม่สนิทเนี้ย
ค่ะคอมเมนต์หลังจากที่ปล่อยตัวอย่างไปเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็อันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะ ครับอันนี้ก็ คอมเมนต์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ค่ะยังไงคะแบบว่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างมาได้สักอันหนึ่ง
เอ่อ
รักแบบ
ก็ ก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคือผมขอสารภาพว่าผมดูน้อยมากเลยฮะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างใบปอ
ค่ะ
ค่ะพระนางว่าไงบ้างคะคอมเมนต์หลังจากแบบปล่อยตัวอย่างไป
คอมเมนต์ก็จริงๆก็ดีนะครับผมเห็นหลายคนเขียนเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ดู trailer แล้วแบบซึ้ง
ใช่ค่ะ
น้ำตาไหลก็รู้สึกดีใจแต่แบบเออไม่อยากให้คิดว่ามันเป็นแค่หนังเศร้าอะครับคือมันมีแบบหลายอย่างแบบรวมกันครับไม่ใช่แค่แบบมองหนังเศร้าล้วนๆครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่หนังผีด้วย
ไม่ใช่หนังผีแน่นอนครับไม่มีผีสักตัว
<laughs> ไม่ใช่หนังผีค่ะ
นะฮะ
แต่ว่า
อืม
เอาง่ายๆว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือครบรสว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะครบรสค่ะ
ถ้ามาดูถึงจะรู้ครับ
อ่ะใบปอค่ะพี่สาวว่าไงบ้างคะ
ค่ะพอตอนที่ปล่อยตัวอย่างไปคือจริงๆหนูก็เพิ่งได้ดูตัวอย่างก่อนที่จะปล่อยไม่นานเท่าไหร่ค่ะตอนที่เราดูกันครั้งแรกก็แบบ ก็รื้นอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็หวังว่าผู้ชมจะชอบค่ะพออ่านคอมเมนต์ feedback ส่วนใหญ่ก็ไปในทางที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีค่ะอยากให้ทุกคนรักรักหนังเรื่องนี้เหมือนที่พวกเรารักค่ะ
ไหนๆพูดถึงตัวอย่างที่ขอควรถามเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบแบบรวมๆทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องฉากที่ต่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ
มันมันเป็นยังไงบ้างคะดราม่ามีไหมคะ
ก็ คือตัวผมอ่ะ คิดว่าอันนั้นนะมันเป็นตัวอย่างหนังฮะ มันก็ตัดมาเพื่อความมัน ด้วยอะฮะคนทีมที่ทำแต่ว่า จริง ๆ แล้วในเรื่องอะฮะ ตอนที่ผมเขียนอะ ผมรู้นะฮะว่าการต่อยหรือทำร้ายผู้หญิงนี่แม่งแบบเลวร้ายมากอะฮะ แต่ มันจำเป็นที่ตัวละครพระเอกอะมันต้องทำสิ่งที่แบบ ชั่วร้ายขนาดที่ มันจะไม่มันจะละอายไปทั้งชีวิต แล้วมันจะไม่กล้าพูดกับใครอีกเลยอะฮะ
มันเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่อง
ใช่ครับมันมันมันต้องผมอยากให้มัน แรงพอที่จะ ที่จะ drive ไอ้ตัวนี้ไปได้อะฮะ ที่ที่มันจะรู้สึกผิดแล้วมันจะละอายใจไปทั้งชีวิตอย่างเงี้ยฮะ
แต่อยากให้ไปดู
ใช่ก็มันก็มีที่มาที่ไปของมันนะฮะก็ วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้วอะฮะ แต่แต่แบบ ทั้งผมแล้วก็น้องๆอะก็รู้กันว่ามัน
ไม่ควรไม่สนับสนุน
ใช่ใช่ฮะครับ
เอาเพื่อนๆบ้างค่ะความรู้สึกสำหรับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ นี้ได้จะได้ดูผลงานที่ตัวเองแบบว่า เรียกว่าไงอะตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท
ในเรื่องตัวอย่างบอกแล้วว่าเราคุยอะเนาะแต่ว่าในหนังก็จะได้เห็นเราตลอดเนาะ
ครับ คือ เราอาจจะตุยแต่เราจะฝากอะไรไว้กับ เพื่อนๆก็ต้องไปรอติดตาม
ฝั่งโน้นค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ค่ะ วันนี้ก็จริงๆเป็นวันที่หนูว่าทุกคนตื่นเต้นหมดค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันที่เหมือนที่พี่ต้าบอกว่า เราทำกันมาอย่างเงียบๆมานานแล้วก็ดีใจที่ เขาเรียกว่าอะไรภาพในจินตนาการที่พี่ต้าจินตนาการกับมันมาเป็นปีเนี่ยวันนี้มันจะออกมาเป็น ตัวละครที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้ แล้วก็นำสู่สาธารณะให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้ ซึ่งพวกหนูก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่มีใครได้ดูเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นวันที่พวกเราทั้งหมดดูผลงานของมันแล้วก็เป็นวันที่มีความสุขค่ะ
ต่อธนาภพ
ครับ ครับ
แซวว่าต่อธนาภพว่าไงบ้าง
ว่า
แซวเฉยๆอ่ะ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นฮะ ครับ แล้วก็ดีใจครับ ครั้งแรกได้ดูหนังพร้อมเพื่อนๆกับพี่
ตื่นเต้นเลเวลไหน
ๆร้อยห้าสิบ
คาดหวังรายได้นะคะช่วงนี้หนังไทยกำลังบูมเลย
ผม ผม ผมรู้สึกดีมากเลยฮะที่ที่ตัวเรื่องเพื่อนไม่สนิทมันได้เป็น ส่วนหนึ่งในช่วงเนี้ยฮะ จริง ๆ แบบไอ้เรื่องที่ผมจะเล่าอะฮะไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะผมว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆอะฮะแล้วแล้วผมดีใจมากเลยที่มันได้อยู่กับพวกเรื่องแบบ ธี่หยด สัปเหร่ออะไรในช่วงนี้ที่ ที่คนกำลังให้ความสนใจหนังไทยอะฮะ แล้วก็รู้สึกว่า อยาก อยากให้สนับสนุนทุกเรื่องเลยนะฮะ เพราะว่ามันแบบ ผมผมเชื่อว่าทุกเรื่องเขาตั้งใจทำจริง ๆอะฮะเพราะว่า ไม่ไม่แพ้พวกเราแน่ๆเออแล้วแล้ว ดีใจฮะที่ได้เป็นแบบไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะมันเป็นส่วนเล็กๆที่มันอยู่ในช่วงเนี้ยฮะ เฮ้ยพูดพูดเริ่มพูดพูดเริ่มวนแล้วอะพูดเริ่มวนแล้วอะมึงต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ฝากจบให้หน่อยเลย
เราสักกี่ร้อยล้านดีคะ
ผมไม่ไม่ไม่กล้าคิดเลยฮะไม่กล้าคิดเลยฮะหรือหรือมึงคิดป่ะ
อาจจะมีบ้างครับเพราะช่วงนี้หนังไทยบูมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคืออยากให้แบบดูแล้วชอบไปมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราถ่ายเรื่องนี้เราเรามีแต่ความสุขอะพี่ คือเราตื่นแต่เช้าก็จริงแต่แบบมันไปด้วยความสุขอะแล้วก็หวังว่าแบบคนดูเรื่องนี้เสร็จแล้วแบบจะมี feeling นั้นเหมือนกัน
จริงวันนี้มันหายเหนื่อยมากเนี่ยเพราะว่า ถ่ายกันมานานหลายเดือนเออ
จริงจริงๆคือวันนี้ไม่ได้เป็นการหายเหนื่อยฮะ
มันหายเหนื่อยมันหายเหนื่อยมานานแล้ว
มันมันหายมันหายเหนื่อยสักพักแล้วจริงๆผมผมทำเสร็จมาสักพัก ใหญ่ๆนานมากแล้วฮะแต่แต่วันนี้มันเป็นความแบบ
ตื่นตันตื่นเต้นตื่นตัน
ตื่นเต้นมากกว่ามากกว่าตื่นเต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เท่านั้นเลยหายเหนื่อย
เออตื่นตื่นเต้นฮะแล้วแล้วแบบ ผมผมส่วนตัวผมขอบคุณแบบน้องๆมากๆเลยจริงๆฮะทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ แบบเพราะ เออผมผมภาคภูมิใจในเรื่องนี้ฮะแล้วผมรู้สึกว่าน้องๆเขาเต็มที่กันมากเลยทีมงานเขารักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยระหว่างที่ผมทำรู้สึกดีมากเลย
ต้องต้องฝากบอกแล้วล่ะเออคนดู
ว่าทำไมแบบต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ ต้องมาดูเรื่องนี้กัน
ผมผมฝากใช่ป่ะฮะ
อ่าใช่
ครับ
ทุ่มเทมาก
เอาฝากแล้วนะ
เอาเลยนะ
ฝากเลยค่ะ
คาดหวังนะ
คือ คือ ผมรู้สึกว่า มาดูเรื่องเพื่อนไม่สนิทในโรงหนังอะฮะ เราเราจะเดินออกจากโรงไปด้วย ด้วยความรู้สึกที่ดีแน่ๆฮะผมว่ามัน มันไม่ได้เป็นความเศร้านะฮะแต่ว่าผมว่ามันจะซาบซึ้งในความรู้สึกผมนะฮะแล้ว แล้วไอ้เรื่องเล็กๆเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เราคิดถึงใครสักคนในชีวิตอะฮะผมเชื่ออย่างนั้น เข้าโรงแล้วครับ
เอ้
นี่
ย
อ่ายี่สิบหกตุลาคมฮะ ครับ
ดูแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ให้พวกเราได้รับรู้ด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กเพื่อนไม่สนิทด้วยครับ
อ่าใช่ รอดูอยู่ครับผม
รออ่านอยู่ครับรออ่านคอม
เข้าไปอ่าน
รออ่านใช่
เมนต์อยู่ครับ
อุ้ยกูไม่กล้าอ่าน
เมมมาแล้วนี่แบบ
เดี๋ยวอ่านแทน
โอเค
เมมแล้วล่ะเนี่ยวันเนี้ย
ไม่พี่อยากรู้ว่ามีแบบคุยกันไหมแบบถ้าสมมติร้อยล้านเราจะทำมาโปรเจกต์อะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีมีเป้าไหม
ตอนนั้น
จริงๆจริงๆอ่าจริงๆไม่อยากพูดไว้เป็นกับดักตัวเองพี่แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่า
แต่แต่มีคุยกันอยู่
แต่ไม่คุยกันอยู่
แต่ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกใช่ครับ
แต่เหมือนตอนนั้นคุยกับฟุกนะว่าถ้าเราได้ร้อยล้านเราจะอะไรนะ
สกเอ้าโทนี่จะ skinhead ครับ
ไม่ใช่แค่ผม
ยาว
ทุกคน ครับผม
แล้วเราต้อง skinhead กันไหมเนี่ย
ถ้าอยากเห็นเรา
ใบปออยาก skinhead เปล่า
เรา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 ไม่อยู่ในข้อตกลงนี้
เอ้าไม่ได้อยู่ในฮะ
แต่เราเป็นทีมเดียวกันนะไม่ได้นะ
เออ
เฮ้ย
เออ
อ้าว ไม่เป็นไรทีมทีมเดียวกันเดี๋ยวให้กำลัง
ใส่วิกแล้ว
ก็รอดูให้รอดูแล้วกัน
ใจเพื่อน
ครับ
ครับ
แต่ไหนๆได้เจอแล้วก็คืออีกหนึ่งเรื่องชิงออสการ์ด้วย
โอ้ผมขอบคุณมากเลยฮะอันนี้ผมผมก็ ไอเรื่องได้เข้าชิงออสการ์คือตัวผมกับน้องๆก็เพิ่งรู้ทีหลังก็ จริง ๆ ผมขอบคุณคนที่ให้โอกาสมากเลยฮะเพราะว่าส่วนตัวผมอะผมผมรักหนังเรื่องนี้แล้วก็ ผมขอบคุณที่คนที่เลือกอะเขาเขาคงเห็นข้อดีแบบที่ผมเห็นนะฮะแล้วก็แบบที่พวกเราตั้งใจกันนะฮะไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรแต่แต่ขอบคุณฮะ
ลุ้นไหมคะขั้นตอนจากนี้ก็คือว่าชิงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเสนอชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยครับผมอะผมพูดจริงๆฮะ
แค่รู้ว่ามีชื่อเข้าชิง
ใช่ฮะ
ก็ดีใจแล้ว
ครับ
อ่ะโอเคแล้วค่ะ insert หน่อยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอ็นดูลูกอ่ะขอให้มันมานะลูกนะทุกคน
ขอบคุณครับ
สาธุค่ะ
แม่
ครับ
เดี๋ยวร้อยล้านจะมาทำข่าวอีกทีนะลูก skinhead หรอเราจะหล่อไหมอ่ะ
ก็ทุกหล่อทุกทรงครับ
เอออย่าอย่ามึง